อะไรอะอะไรครู
ครูขยิบตาอะไรอะ
มดกัดตาครูมั้ง ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
ทำข้อสอบได้ปะวะ
โหยคนอย่างฉันเตรียมตัวอ่านหนังสือมาทั้งคืนขนาดนี้ก็ต้องทำได้อยู่แล้วไหม
ดูมั่นใจ
จริงฉันเนี่ยมั่นใจ 80% เลยนะว่าทำได้
ส่วนของฉันเนี่ยอยากใช้คำว่าพอได้ก็พอประมาณแบบมั่นใจ 99%
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แล้วแกทำได้ปะวะ
ฉันบอกได้เลยว่าครั้งนี้ฉันมั่นใจมากยังไงคะแนนเนี่ยฉันชนะนุ่นแน่
เฮ้ย
ฉันอ่านหนังสือมา
เป็นไปไม่ได้
คอยดูเต็มที่อยู่แล้ว
รอดูผลสอบเดี๋ยวรอ
นักเรียนทุกคนครับทำความเคารพครูเพ็ญศรี
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกๆสวัสดีทุกคนค่ะ
ครูคะนี่ครูตรวจข้อสอบหรือยังคะ
ตรวจแล้ว
งั้นครูก็ประกาศคะแนนเลยสิคะพวกหนูรอฟังอยู่
คือครูจะบอกทุกคนว่ามีเรื่องอุบัติเหตุนิดหน่อย
เกิดอะไรขึ้นนะครู
ครูทำข้อสอบพวกเธอหาย
ฮะ ทำข้อสอบหาย
ครูก็เลยไม่สามารถจะบอกนักเรียนทุกคนได้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่เพราะครูไม่ได้ตรวจ
ทำไงล่ะทีเนี้ย
แต่ว่า มีคนหนึ่งที่ครูมีข้อสอบอยู่ก็คือนายดะ นายดะเพราะฉะนั้นแล้วนายดะสอบผ่านเพียงแค่ คนเดียว
นี่ไง เพราะความตั้งใจอ่านหนังสือของฉัน
ครูทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ก็มันหายไปแล้วจะให้ครูทำยังไงอะหาไม่เจอแล้วอะ
ครูก็ให้พวกผมสอบใหม่
ใช่สอบใหม่ที่ครู
สอบใหม่นายดะก็ตกก็ดิ สอบใหม่ไม่ได้สอบไปแล้วสอบซ้ำไม่ได้ เอาหน่านักเรียนทุกคนครั้งนี้ก็บือไปเลย
บือแปลว่าอะไรครับ
บือแปลว่านายดะผ่านคนเดียว
ไม่ยอมนะครับครู
ไม่ยอม
เดี๋ยวค่อยว่ากันลูกอย่าโบกเวกโวยวายวันนี้พอแค่นี้ละผู้ปวดหัวมากเลยอ่ะ ไปแล้วนะ
อะไรอะอะไรครู
ครูขยิบตาอะไรอ่ะ
มดกัดตาครูมั้ง ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
แกจ่ายเงินให้ครูใช่ไหมด่ะ
อะไรฉันจ่ายตรงไหนอ่ะ
ทำไมนุ่นมองครูเป็นแบบนั้นฮะ
เห็นครูขยิบตา
นี่ไง
เดี๋ยว
แป๊บนึงนี่มันจะจับผิดกันมากเกินไปแล้วนะ
โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยครู
ครูไม่ได้พูดอะไรเลยปากครูขยับเอง
ปกติเนี่ยพวกแกอ่ะ
คิดว่าครูพูดคำว่าอะไร
อย่าลืมโอนเงินผ่าน K Mobile Banking นะคะอย่างเงี้ย นี่ไง
ใต้โต๊ะ
มันไม่มีใต้โต๊ะอะไรทั้งนั้นแม่นายด่านอ่ะเขาเป็นกุศล เขาบริจาคช่วยผู้ประสบภัยทางการเงินเหมือนครูเนี่ยผิดตรงไหนเนี่ยฮะ
เท่าไหร่เนี่ยครู
เฮ้ยสองชูที่สอง
เขาบอกครูสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
20,000
นายด่าบอกให้ครูสู้ เอ้ยปวดหัวนะเนี่ย
เอาครูครับเดี๋ยวผมตามไปดูแลครูดีกว่าครับ
เคลียร์กันก่อน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า